อ่าสวัสดีครับปุ๊ก Boat Used Car ครับ วันนี้มานำเสนอรถตู้หน้าใหม่ละเครื่องนี้เครื่อง สองจุดแปด GL ครับผม รถมามากกว่า สิบ คันเลยนะครับผม เอาเลือกคันสวยเลยครับ เลือกคันที่เล็กไม่น้อยเลยนะครับอ่านะครับ เข้าประมูลจันทร์หน้านะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าทั้งหมดหรือเปล่าครับ อาจจะคัดเข้าก็ได้เลยครับเอาคันที่สวยขึ้นเข้าประมูลก่อนนะครับนี่ดูภายนอกกันก่อนนะครับผมนี่ครับ หน้าใหม่แล้วนะคันนี้มันเกียร์เกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับผม นี่มาจากบริษัทเวิร์นคาร์เลสอาคาหรือมาเจ็ดครับผมนี่นะครับผมฮอฮอครับเฮงเฮงแล้วครับผมเฮงเฮงทุกคันเลยนะฮะเพียบเลยครับ มาเยอะจริงๆเอาเลือกคันสวยเลยนะเดี๋ยวเราจะเก็บที่วันวันลูกค้าก่อนนะครับผมรถเขาเพิ่งมานะครับผมนี่นะครับ ดูดูสิครับ นี่เขารถจอดตรงนี้เขารอตรวจเกรดกันนะครับผม อ่าคันนี้เลอะหน่อยครับเดี๋ยวเอาไปล้างนะครับผม อ่านะครับ ไม่เลอะก็มีนะครับ อ่า ลูกค้าบอกไม่เลอะไม่เลอะไม่เป็นไรอยู่ที่ราคา แล้วก็สภาพครับผม นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับผม อืมนะครับ เกียร์ธรรมดานะ ดูดูสิครับ นี่ครับ เกียร์เกียร์ธรรมดานะครับ นี่มืดมืดหน่อยครับ เห็นไหมครับคันนี้ไมล์สองแสนครับวันนี้นะครับ อ่าครับ ไมล์แสนกว่าแสนต้นๆก็มีนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผมฉะนั้นจะมีเวลานะครับ เข้าเข้าเข้าไปชมได้นะ วันอาทิตย์นะครับผม ถ้าได้ทั้งวันเลยนะยกเว้นห้าโมงเย็นมันนะครับผมจะเลิกงานละ แล้วก็มืดด้วยครับนะครับติดต่อเฮียช้างนะครับผมว่าเข้ามาขอชมรถครับผม อ่า ตรงนี้เขาเช่นกันครับ เนี่ยครับเยอะแยะเลยนะครับสิบกว่าคันเลยวันนี้ครับ เอ้า นี่ครับ ข้างหน้าผมก็เช่นกันครับผม เยอะแยะเลยนะ ครับเดี๋ยวรอราคากันก่อนนะคนคนคนบอกว่าอยากรู้ราคานะครับแต่รอราคากันก่อนนะครับนี่นะครับ หน้าใหม่ทุกคันเลยนะ เกียร์ธรรมดานะครับ อย่าเลินนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ครับ เกือบยี่สิบคันได้นะครับผม นี่นะครับคันนี้ไม่สองแสนครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะหาคันไม้น้อยให้นะครับผม นั้น <coughs> เลือกคันสวยเนี่ยนะ นี่นะครับเอ้ดูนี้สว่างหน่อยนะคันนี้นะครับ หน้าใหม่แล้วครับเกียร์ธรรมดานะ ให้ดูนานหน่อยนะครับโอ้อยากขายทุกคันนะครับผม นี่นะครับรถตู้ COMMUTER สองจุดแปด GL เกียร์ธรรมดา ปีสิบเก้านะครับ ดูคันนี้สิครับว่าไมล์ละไมล์ไมล์เท่าไหร่ แสนแปดครับผม นี่ครับไมล์แสนแปดนะฮะ ดูสิครับ ดูภายในกันครับ เบาะหนังนะครับผมหนานุ่มนะครับเบาะหนานุ่มนะครับไม่ได้กรอบบาง <laughs> นะครับล้อธรรมดาครับอ่านะครับ นี่นะฮะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ รถตู้หน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเกตที่มันวันทุคาก่อนนะแต่ผมขับมาเองละดีทุกคันเลยขับดีทุกคันนะครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวดูคันนี้สิครับ ไม่มาเท่าไหร่เอ่ยสองแสนครับผม อืม มาเยอะแต่ดูแลถึงครับ มาเยอะแต่ดูแลถึงนะครับอุ้ย อันนั้นมีรอยครับมีบุบอ่ะเป็นธรรมดาครับรถใช้งานครับผมต้องมีรอยมีบุบบ้างนะครับผม นี่นะครับตามสภาพเลยนะครับผมฉะนั้น ลูกค้าเลือกกันที่คันที่สวยใหม่ที่ใช่คันที่ชอบนะครับผม อ่านะครับอ่าคันนี้เห็นเบาะชัดๆกันกันครับ นี่ครับเบาะเป็นอย่างนี้นะครับ เบาะหนังทุกคันนะครับผม นะครับหนังหนานุ่มนะครับผมอร่อย <laughs> ไม่ใช่ครับนั่งสบายครับผม เบาะหนานุ่มนั่งสบายครับ อ่านะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับดูสิครับ นี่ครับผม อ่า เดี๋ยวให้ชมกันเท่านี้นะครับฉะนั้นใครสนใจก็โทรมาสอบถามทีมงานได้เลยนะครับที่ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ หรือเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ ดอท คอม นะครับผมนี้ผมโบ๊ทยุทธคาไปก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านที่รับได้รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ